สวัสดีครับเด็กๆพบกับครูโอนะครับวันนี้คุณครูมีไข่ไก่4ฟองลองมานับไปพร้อมๆกันนะครับ 1 2 3 4คุณครูยังซื้อไข่ไก่มาเพิ่มอีก5ฟอง นี่ครับ ใครบอกคุณครูได้บ้างครับตอนนี้ครูโอมีไข่ไก่รวมกันทั้งหมดกี่ฟองครับ เราจะมีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไรไปดูพร้อมๆกันเลยครับ จากสถานการณ์ที่คุณครูซื้อไข่ไก่มาเพิ่มเด็กๆคิดว่าคุณครูมีไข่ไก่มากกว่าหรือน้อยกว่า5ฟองครับ ใช่แล้วล่ะครับมากกว่า5ฟองไข่ไก่ของคุณครูเพิ่มมากขึ้นดังนั้นสถานการณ์นี้เราเรียกว่าสถานการณ์การบวกครับและสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า4บวก5เท่ากับจำนวนใดครับเรามาช่วยกันนับหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ถูกต้องแล้วครับรวมมีไข่ไก่ทั้งหมด9ฟองดังนั้น4บวก5เท่ากับ9ครับและในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์การบวกกันนะครับเด็กๆคิดว่ายังมีสถานการณ์การบวกอะไรอีกบ้างครับ เราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยครับ
ครับเด็กๆในภาพเด็กๆจะเห็นว่ามีหนังสืออยู่บนชั้นจำนวน8เล่มใบบัวหยิบหนังสือมาใส่อีก2เล่มเด็กๆคิดว่าจะมีหนังสือมากกว่าหรือน้อยกว่า8เล่มครับ ใช่แล้วครับมากกว่า8เล่มหนังสือจะเพิ่มมากขึ้นสถานการณ์แบบนี้เราเรียกว่าสถานการณ์การบวกครับ แล้วเด็กๆคิดว่าได้คำตอบเท่าไหร่ครับ มีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไร ใช่แล้วครับเราจะนำ8มารวมกับ2เดี๋ยวเรานับไปพร้อมๆกันเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถูกต้องแล้วครับรวมมีหนังสือทั้งหมด10เล่มเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า8บวก2เท่ากับ10ครับคราวนี้มาดูภาพต่อไปกันเลยครับ สถานการณ์ต่อไปนะครับในภาพมีสมุดสีฟ้า2เล่ม นี่นะครับสมุดสีฟ้าและสมุดสีแดง6เล่มนี่เลยครับในภาพมีสมุดเพิ่มขึ้นแสดงว่าสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์การบวกครับแล้วเด็กๆรู้ไหมครับมีสมุดรวมกันทั้งหมดกี่เล่ม เราก็จะนำ2มารวมกับ6นับไปพร้อมๆกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8รวมมีสมุดทั้งหมด8เล่มเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับ ใช่แล้วล่ะครับเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า2บวก6เท่ากับ8ครับเก่งมากๆเลยครับเด็กๆคราวนี้คุณครูจะมีภาพให้เด็กๆดูแล้วให้เด็กทุกคนลองฝึกเล่าเรื่องจากภาพโดยให้เป็นสถานการณ์การบวกนะครับไปดูภาพแรกกันเลยครับ ในภาพเด็กๆจะเห็นแก้วตาและคุณครูไพลินตรงกลางมีสมุดดาวเด็กดีด้วยครับเด็กๆลองฝึกเล่าเรื่องกันเลยครับ เก่งมากๆเลยครับตอนนี้เด็กๆกำลังคิดและเล่าเรื่องจากภาพกันสนุกแน่ๆเลยมาลองฟังสถานการณ์การบวกของคุณครูบ้างนะครับ แก้วตามีดาวเด็กดี7ดวงแก้วตาทำการบ้านและส่งตรงเวลาคุณครูให้ดาวเด็กดีเพิ่มอีก1ดวงแก้วตามีดาวเด็กดีทั้งหมด8ดวงครับเด็กๆช่วยคุณครูเขียนประโยคสัญลักษณ์พร้อมกันนะครับประโยคสัญลักษณ์ก็คือ นี่เลยครับ7บวก1เท่ากับ8ครับใครตอบถูกบ้างเก่งมากๆเลยครับ เราไปดูภาพต่อไปกันเลยครับ ในภาพมีเด็ก2คนคือต้นกล้าและใบบัวนะครับต้นกล้าถือกล่องดินสอแล้วพูดว่าไม่มีดินสอส่วนใบบัวยื่นดินสอให้ต้นกล้าเด็กๆลองช่วยเล่าเรื่องจากภาพให้เป็นสถานการณ์การบวกลองดูนะครับ ใครเล่าเรื่องเสร็จแล้วยกมือขึ้นเลยครับเยี่ยมมากๆเลยครับมาลองฟังสถานการณ์การบวกของคุณครูกันนะครับ ต้นกล้ามีดินสอ0แท่ง ใบบัวให้ดินสอต้นกล้า1แท่ง ต้นกล้าจะมีดินสอ1แท่ง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับเด็กๆเรามาช่วยกันพร้อมกันเลยนะครับเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าดังนี้ครับ0บวก1เท่ากับ1ครับเก่งมากๆเลยครับเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับคราวนี้คุณครูจะมีสถานการณ์ให้เด็กๆเลือก2สถานการณ์แล้วให้เด็กๆเลือกว่าสถานการณ์ใดเป็นสถานการณ์การบวกนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อแรกกันเลยครับ เด็กๆดูที่ภาพนะครับ สถานการณ์ที่1มีกระต่ายสีขาว4ตัว กระต่ายสีน้ำตาล2ตัวรวมมีกระต่ายทั้งหมด6ตัวสถานการณ์ที่2นะครับ มีกระต่าย6ตัว กระโดดหนีไป2ตัว เหลือกระต่าย4ตัว เด็กๆคิดว่าสถานการณ์ใดเป็นสถานการณ์การบวกครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ สถานการณ์ที่1นะครับเป็นสถานการณ์การบวกเด็กๆตอบถูกกันไหมครับ เก่งมากๆเลยครับคราวนี้มาดูข้อต่อไปกันเลยครับ เด็กๆดูที่ภาพนะครับ สถานการณ์ที่1มีมะม่วง8ผล หยิบออกไป4ผล เหลือมะม่วง4ผล สถานการณ์ที่2นะครับ มีมะม่วงในถุง4ผล ใส่เพิ่มอีก4ผล มีมะม่วงทั้งหมด8ผล แล้วข้อนี้เด็กๆคิดว่าสถานการณ์ใดเป็นสถานการณ์การบวกครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ สถานการณ์ที่2ครับเก่งมากๆเลยครับใครตอบถูกยกมือขึ้นเลยครับ เยี่ยมเลยครับเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมครับและวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วว่าเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงการนำจำนวนมารวมกันเป็นสถานการณ์การบวกนะครับเด็กๆกลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมจะได้เก่งยิ่งขึ้นนะครับ พบกับครูโอได้ใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ